สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ SARANROM Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ Line ID 0954124443 แล้วก็อีก1 Line ID นะครับ Saranrom888 นะครับ ติดต่อได้ทั้ง2 Line ID นะครับ มีสมาชิกใหม่ๆ ส่งรูปเหรียญมาทุกวันนะครับ ส่งรูปเหรียญมานะครับ แล้วผมจะทยอยตอบกลับนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวแกะกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็พูดไปด้วยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ผมสั่งซื้อมานะครับ ในกลุ่มซื้อขายราคาไม่สูงนะครับ ช่วงนี้เหรียญราคาไม่สูง ผมก็เลย ซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ แล้วก็ผมก็ประกาศรับซื้อเหมือนกันนะครับ ผมจะหาเหรียญนะครับ ผมจะหาเหรียญมาขายนะครับ จากการรับซื้อแล้วก็จากการ ไป ซื้อในกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็หลายๆท่านก็รู้นะครับว่าผมเป็น สไตล์พ่อค้านะครับ ก็ซื้อมาขายไปนะครับ เหรียญตัวไหนที่ ซื้อมาแล้วก็ผมสามารถขายได้ ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับ ผมทำคลิปเน้นรับซื้อนะครับเพื่อนๆนะครับทำคลิปเน้นรับซื้อเหรียญนะครับไม่ได้ว่า เน้นยอดวิว YouTube หรือว่าอะไรนะครับ ยอดวิว YouTube เป็นผลพลอยได้นะครับ ผมจะเน้นรับซื้อมากกว่านะครับ รายได้ของผมก็คือจะมาจากการซื้อเหรียญมาขายนะครับ ก็ทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ หลายๆท่านบอกว่าซื้อไม่จริงหรอกปั่นยอดวิวนะครับ อันนั้นก็คือไม่น่าจะใช่ช่องผมนะครับ ช่องผมซื้อมาขายนะครับ ก็ถ้าเหรียญที่เพื่อนๆมีอ่ะ ผมสามารถขายได้ผมก็ซื้อนะครับ ราคาคุยกันถ้าเกิดว่าพอใจในราคาที่ผมเสนอให้ผมก็ซื้อนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ผมซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ เพราะว่าผมก็หาเหรียญอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ราคาโอเค ก็ซื้อมาขายต่อนะครับ มีอีกไหมไม่มีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูเหรียญ10 บาทก่อนนะครับ เหรียญ1 บาท ตัวนี้เดี๋ยวผมค่อยให้ดูเป็นคลิปถัดไปนะครับ เพราะว่ามันต้องอธิบายนิดนึงนะครับ จะเวลายาวเกินไปนะครับ อันนี้ ซื้อมาอันนี้นะครับ2รายการนะครับ10 บาท นะครับ1เหรียญแล้วก็ เหรียญบาทนะครับ5เหรียญนะครับเนี่ยแค่เนี้ย15 บาทนะครับ ผมซื้อมา ด้วยเงิน 1,000 บาทนะครับ ทำไมถึงเป็น 1,000 บาท เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือตกเหรียญบาทเนี่ยผมซื้อมาเหรียญละ100นะครับ1 2 3 4 5นะครับ อันนี้ก็คือ500นะครับ อันนี้คือ500นะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิป อธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมผมถึงยอมซื้อเหรียญ1 บาท เหรียญละ100ซื้อมา5เหรียญเลยนะครับ เป็นเงิน500 บาทนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูเหรียญ10ตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยมา ค่อยมาอธิบายให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญ1บาทเหรียญ10ก่อนนะครับ เหรียญ10ตัวนี้นะครับ ก็ผมทำคลิปรับซื้อค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเป็นปีพ.ศ. 2532 นะครับ ก็ อยู่ในกลุ่มเหรียญ Error Coin นะครับ บอกเลยว่าอยู่ในกลุ่มเหรียญ Error Coin นะครับนี่นะครับดูลักษณะนะครับ ก็เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ แต่ว่าปี 2532 เนี่ยจะพบเจอบ่อยนะครับ ผมได้มาบ่อยนะครับ ผมก็เลย เน้นรับซื้อปี 32 นะครับ เพราะว่าผมมีโอกาสซื้อได้บ่อยนะครับ ก็เห็นไหมครับ มีรอยของการเคลื่อนตรงนี้นะครับ อาจจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากัน เห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญ10 บาท ปั๊มเคลื่อนนะครับ ไส้เลื่อนไส้แตกแล้วแต่เรียกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ตามสภาพนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ซื้อมา 500 นะครับ เหรียญนี้ไม่ใช่ FC ส่งมาขายนะครับ เหรียญนี้ผมซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ เขาตั้งราคาไว้ 600 ผมไปต่อรองได้ 500 ผมก็ซื้อนะครับ เพราะว่าซื้อมาเป็นให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ ว่าเหรียญพวกนี้มันยังมีอยู่จริง แล้วก็ ยังมีในกลุ่มซื้อขายก็ยังมีนะครับ ของเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสังเกตหรือว่าลองหาดูก็ยังมีนะครับ เหรียญในลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายลักษณะให้ฟังนะครับ ก็เห็นไหมครับ ลักษณะขอบนอกเหรียญอ่ะมันจะมี2ส่วนนะครับ มีขอบนอก สีขาวๆเนี่ยครับ แล้วก็ไส้ในนะครับ มี2ส่วนนะครับ ประกบกันรวมกันเป็นเหรียญ10 1เหรียญนะครับ ขอบนอกแล้วก็ไส้ในนะครับ นี่นะครับ ลักษณะการเคลื่อน เนี่ยตรงเนี้ยขอบนอกแหว่งไป ด้านหลังแหว่งนะครับ แล้วมันมาปลิ้นออกมาด้านหน้าเนี่ยนะครับ เนื้อนิกเกิล ขอบนอกเนี่ยครับปลิ้นมาตรงเนื้อขอบด้านในตรงนี้นะครับ หลายๆท่านในกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็เรียกว่าเหรียญปั๊มเคลื่อน เหรียญปั๊มเคลื่อนบ้างเหรียญไส้เลื่อนบ้างเหรียญไส้แตกบ้างนะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ แต่คือลักษณะก็จะเป็นอย่างที่ผมกล่าวมานี้นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ ขอบนอกล้นมาด้านในนะครับ มีเพื่อนๆส่งรูปมาสอบถามเหมือนกันนะครับว่า ผมไม่ได้เตรียมตัวอย่างไว้นะครับ ที่ส่งมาสอบถามมันจะมีเดี๋ยวผมขอหาตัวอย่างนิดนึงแล้วกันนะครับ ที่ส่งมาสอบถามก็จะเป็นพวกเหรียญปั๊มเคลื่อน น้อยๆนะครับเพื่อนๆอันนั้นคือทางช่องผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ อาจจะมีหลายๆช่องที่เขาทำคลิปออกมานะครับ เพื่อนๆต้อง ลองสอบถามดูนะครับ ว่าเขารับซื้อเหรียญละเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมค่อยหาตัวอย่างมาดีกว่านะครับ เหมือนกับบางเหรียญนะที่เพื่อนๆส่งมามันจะเป็นเคลื่อนแบบ ขอบเคลื่อนนิดๆอ่ะเหมือนกับด้านหน้าก็ทับสระอูเล็กๆน้อยๆอ่ะอันนั้นคือทางช่องผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ผมจะรับซื้อตัวนี้นะครับ นี่นะครับถ้าเป็นเคลื่อนเยอะๆแบบเนี้ยแล้วก็ รับซื้อทุกปีพศนะครับ แต่ว่าที่เจอบ่อยๆก็คือปี 32 นะครับ ปี 48 49 50 51 อันนั้นก็มีพบเจออยู่นะครับเหรียญในกลุ่มเนี้ย พบเจอได้ในทุกปีพศนะครับ แต่ว่าที่ผมเคยผ่านมือมานะครับ ก็มีปี 48 49 50 51 นะครับที่เป็นลักษณะของการปั๊มเคลื่อนแบบนี้นะครับ ก็ มีอยู่เหมือนกันนะครับ ให้พบเจออยู่นะครับ แต่ว่าที่เจอบ่อยที่สุดก็คือปี 32 นะครับเนี่ยผมรับซื้อทุกปีนะครับ ปี 32 ปีอะไรคือผมรับซื้อหมดนะครับ ราคาก็มาคุยกันนะครับ เพราะว่า ส่วนสำคัญเลยนะครับ อยู่ที่ราคาอยู่ที่การคุยกันมากกว่านะครับ ราคาถูกหรือแพงก็มาคุยกันนะครับถ้าผมซื้อได้ ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับ เหมือนเหรียญเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนถ้าส่งมาขายก็ 700-800 นะครับ แต่ว่าราคาในกลุ่มซื้อขายผมซื้อได้เหรียญละ 500 นะครับ ผมก็ต้องอิงราคาจากกลุ่มซื้อขายนะครับในการรับซื้อเหรียญนะครับ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเอ้ยมันเมื่อก่อนมันซื้อ 200 ถึง 1,500 อันนั้นคือผมจำได้นะครับ ผมเคยรับซื้อ 200 ถึง 2,000 บาท ในกรณีที่แบบปั๊มเคลื่อนสวยๆ แล้วก็เคลื่อนเข้ามาเยอะๆแล้วก็ช่วงเวลานั้นได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ผมเคยซื้อเหรียญละ 1,500 บาทนะครับ ซื้อเข้านะครับ แต่ว่าตอนนี้ณวันนี้วันที่บันทึกคลิปนะครับ วันที่ 5 กรกฎาคม 2565 ราคาคือแบบหลายๆท่านก็น่าจะรู้นะครับ ราคามันลดลงมานะครับ บางเหรียญที่ไม่ใช่เหรียญหลักที่แบบเริ่มมีการพบเจอกันเยอะ ราคาก็จะลดลงมานะครับ การรับซื้อของผมก็เช่นกันนะครับ ราคารับซื้อของผมก็ปรับลงนะครับ อ้างอิงจากกลุ่มซื้อขายนะครับ เพราะว่าผมเป็นพ่อค้า ผมต้องดูราคาอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่นะครับ ก็เหรียญนี้นะครับ ถ้าน้อยๆน้อยๆกว่านี้ก็จะซื้อเริ่มต้นที่ 200 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าประมาณเนี้ยสภาพแบบเนี้ยก็ 400-500 600 นะครับ ก็ลองส่งรูปมาได้นะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับ ราคารับซื้ออาจจะไม่สูงนะครับ ช่องผม แต่ว่าเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าการรับซื้อของผมเป็นยังไงนะครับมีเหตุและผลในการรับซื้อหรือเปล่านะครับ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ถ้าซื้อมาแล้วผมขายออกไม่ได้นะครับ ผมอาจจะต้องงดรับซื้อในครั้งต่อไปเหมือนกับซื้อแล้วขายไม่ได้ ผมก็ซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะครับ พอเพื่อนๆเจอมาเยอะๆ จะส่งมาขายเอ้า ไม่รับซื้อแล้ว อันนั้นก็คือผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ผมอยากจะรับซื้อตลอด ผมอยากจะรับซื้อไม่อั้นนะครับ เพื่อนๆเจอก็คือส่งมาได้เลย ส่งมาขายได้เลยนะครับ แต่ว่าราคาก็อย่างที่ผมกล่าวนะครับ ราคามันขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างนะครับ เศรษฐกิจความต้องการของนักสะสม มีการพบเจอกันบ่อยขึ้น ราคาปรับลดลงนะครับ หรือว่าถ้าใครยังไม่ขายก็สามารถเก็บไว้ก่อนได้นะครับ อันนี้ก็คือให้ผมแนะนำก็คือว่าเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่มีราคาแน่นอนนะครับ ถ้าใครเจอแบบนี้ก็อย่าเอาไปใช้ ไม่ขายก็เก็บไว้ก่อน รอราคารอแบบสภาพเศรษฐกิจดีๆ หรือว่าความต้องการมีนักสะสมรุ่นใหม่ๆ ให้ความสนใจ เข้ามาสะสมในวงการมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ค่อยเอาออกมาขายก็ได้นะครับราคาตอนนั้นอาจจะปรับสูงขึ้นนะครับแต่ว่า ตอนนี้ที่ผมรับซื้ออยู่เรทของการรับซื้อเหรียญตัวนี้นะครับก็คือเริ่มต้นที่200ถึง 1,000 บาทนะครับถ้าเป็นปี 2532 นะครับเพราะว่า พบเจอค่อนข้างบ่อยแล้วก็เยอะพบเจอบ่อยนะครับปี 32 ผมทำคลิปส่วนใหญ่ก็จะเป็นปี 32 ที่ส่งมาเกือบทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นหน้าปกคลิปเป็นปี 32 เหมือนกันนะครับก็เพื่ออยากให้ท่านได้สังเกตได้สนใจในปี 32 ว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างนะครับมีปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกเนี่ยเยอะในปี 32 นะครับก็ สรุปนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับทางช่องผมยินดีรับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่200ถึง 1,000 บาทนะครับราคา ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับแล้วก็ ลักษณะการล้นการเคลื่อนนะครับจะเป็นขอบนอกล้นมาด้านในหรือว่าไส้ในล้นไปด้านนอกนะครับด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าการเกิดลักษณะการล้นแบบนี้มันเป็นได้ทั้งสองด้านนะครับอยู่ที่ เหรียญตัวเปล่าที่มัน error มันเกิดจากเหรียญตัวเปล่านะครับที่ผิดปกติมาเลยนะครับจะพลิกมาด้านไหนถ้าเหรียญตัวเปล่าที่มันเป็นลักษณะแบบนี้พลิกขึ้นมาด้านหัว รอยเลื่อนก็จะอยู่ด้านหัวนะครับแต่ว่าถ้าเหรียญตัวเปล่าที่มีลักษณะ ปั๊มเคลื่อนมาแล้วนะครับพลิกมาด้านก้อยนะครับลักษณะการเลื่อนก็จะมาอยู่ที่ด้านก้อยนะครับก็อันนี้ก็เป็น หลักการแบบยังไงอะที่ตามความเข้าใจของผมนะครับผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับราคารับซื้อ200ถึง 1,000 บาทนะครับแล้วแต่สภาพนะครับแต่ว่า ไม่จำกัดนะครับว่าต้องเป็นปี 32 อย่างเดียวนะครับปีอื่นๆก็มีโอกาสพบเจอทั้ง เหรียญ10 บาทซีรีส์เก่านะครับแล้วก็เหรียญ10 บาทซีรีส์ใหม่นะครับในหลวงรัชกาลที่ 9พระเศียรใหญ่ก็มีโอกาสพบเจอเหรียญซีรีส์ใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็มีโอกาสพบเจอเหมือนกันนะครับเหรียญพวกลักษณะแบบนี้นะครับก่อนใช้หรือว่าก่อนตอนได้รับเงินทอนได้รับเงินมาผ่านมือมาเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูสักนิดนึงนะครับไม่แน่นะครับ อาจจะพบเจอก็ได้นะครับอาจจะโชคดีนะครับก็ลองสังเกตดูนะครับผมมาแนะนำให้แล้วนะครับก็อยู่ที่เพื่อนๆจะ นำเอาไปใช้หรือว่าจะนำไปสังเกตหรือเปล่านะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับแต่ว่ามีประโยชน์แน่นอนนะครับถ้าเจอก็คือผมรับซื้อนะครับผมยินดีรับซื้อส่งรูปมาดูแล้วก็มาคุยราคากันนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับกับเหรียญ10 บาทปี 32 นะครับที่ มันมีอะไรมากกว่าแค่เป็นเหรียญ10 บาทปีลึกนะครับปี 31 32 นะครับเป็นปีลึกปีแรกๆนะครับก็มีอะไรที่ผิดพลาดออกมาให้เจอกันบ่อยๆนะครับก็ปี 31 จะไม่ค่อยเจอนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตน้อยนะครับ 1,200 เหรียญแต่ว่าพอมาปี 32 เนี่ยจำนวนการผลิตค่อนข้างจะเยอะนะครับทำให้มีโอกาสผิดพลาดแบบนี้เยอะ เพื่อนๆลองสังเกตดูได้เลยนะครับ เจอเยอะที่สุดคือปี 32 นะครับ ผมรับซื้อทุกปีนะครับ ปี 32 ผมก็รับซื้อนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาให้ความรู้กันนะครับ แล้วก็มาแจ้งราคานะครับ ราคารับซื้อนะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ถ้าราคาในกลุ่มซื้อขายสูงมากๆนะครับ ผมก็คงไม่ได้ซื้อมาเหรียญนี้นะครับ ในราคา 500 บาทนะครับ นี่นะครับ ก็ขายออกก็น่าจะ 600 นะครับ 600 650 ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่า ก็ ราคามันไม่ได้แรงเหมือนเมื่อก่อน ถ้าเมื่อก่อนก็อาจจะขายได้ถึงพันนะครับ เพราะว่าอย่างที่กล่าวนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับ อ้างอิงราคาในกลุ่มซื้อขายด้วยนะครับ เหรียญนี้ผมก็อาจจะขายออกแค่ 600 หรือว่า 650 แค่นั้นเองนะครับ ก็บวกกำไรไปแค่ 100 150 นะครับ เพราะว่าผมได้มาในราคา 500 นะครับ อันนี้ก็คือ ผมก็ข้อมูลผมก็ตรงๆอยู่แล้วนะครับ ก็ผมพยายามแบบยังไงอะอยากให้ ได้เข้าใจกันทั้ง2ด้านนะครับ ทั้งด้านที่ส่งมาขายและด้านที่ต้องการจะซื้อด้วยนะครับ ก็คือผม พยายามทำให้เคลียร์ชัดเจนนะครับ รับได้ก็ซื้อ รับไม่ได้ก็ผ่านไปก่อน ผมก็ไม่ซีเรียสอะไรนะครับ ก็คืออย่างน้อยเราก็พูดความจริงนะครับ คือความจริงเราพูดกี่ครั้งมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาให้ดูเหรียญ1บาทนะครับทำไมผมซื้อมาเหรียญละ100นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ มาทำคลิปรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับเหรียญ10 บาทนะครับ ที่มีราคา ก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ ค่อนข้างจะสูงนะครับ เพราะว่า 10 บาทขายได้ 500 ก็โอเคนะครับ สวยๆก็ได้มากกว่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พูดแล้วก็พูดยาวเลยนะครับ เกือบ 15 นาทีแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบนะครับ ก็หวังว่าคลิปคงจะมีประโยชน์กับ นักสะสมรุ่นใหม่ๆ แล้วก็นักสะสมรุ่นเก่าๆได้บ้างนะครับ ก็แนะนำผมพยายามให้ท่านเหล่านั้นได้เดินได้ถูกทางไม่อยากให้เสียเวลาในการสะสมเหมือนผมตอนสมัยก่อน ตอนที่ผมเพิ่งเริ่มสะสม ผมเก็บมั่วไปหมดเลยนะครับ ขายก็ไม่ได้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนแนวนะครับ มาเล่นแบบเหรียญหลักๆนะครับ ก็ลองดูคลิปของผมนะครับว่า ทำออกมาแล้วผมรับซื้อจริงไหมนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ